สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศ ทอดแห หาปลาในบ่อนะคะ พี่น้อง เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้ว่าเวลาทอดแหตึกแหภาษาบ้านเฮาภาษาอีสานว่านี่เป็นแบบใด เดี๋ยวผู้บ่าวหน่อยผู้บ่าวกิดกำลังสิหว่านแหให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง หว่านแหภาษากลางเขาเรียกทอดแหนะคะ เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่รู้ไม่รู้นะว่าหว่านแหเป็นยังไงดูนะคะนั่น กำลังจะหว่านแหกำลังจะทอดแหค่ะ เนี่ย น้องกำลังจะทอดแหนะคะเนี่ย หนุ่มน้อยนะคะ ทหารน้อยนี่กำลังจะทอดแหนะคะเด็กรุ่นใหม่ก็ยัง รู้จักวิธี วิธีพ่อแม่อ่ะกำลังจะหว่านแหนะคะ เอาหนึ่งสองสามนั่นนั่นได้แล้วค่ะ เนี่ย ทอดแหลงไปแล้วก็ ก็จะดึงขึ้นมานะคะ ดูว่าจะมีจะมีปลาได้ได้ปลากี่ตัวนะคะ ดูนะคะน้องกำลัง ก็ต้องจิกจิกแหตรงตรงเกิดว่าตีนแหบอกให้มันอยู่ในในในขี้โคลนอยู่ใต้น้ำนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้ปลามันออกนะ น่ะได้หนึ่งแล้วปลาช่อนหนึ่งตัวค่ะปลาคอใหญ่ค่ะโอปลาดุกค่ะ พูดอีดุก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  นั่น ได้แล้วค่ะปลาดุกค่ะ หนึ่งตัวโอ้ปลาดุก นานนาน นะ ปลาดุก นี่ค่ะ ดูไหมคะหนังการงมแหเขาก็จะงมแบบนี้ค่ะงมปลาค่ะ พอหว่านแหลงไปก็ ก็จะงมนะคะ จิกใช่ไหมจิก จิกตีนแหตีนแหลงในขี้ตมมันบกิดเออจิก จิกตรงที่มีลูกลูกลูกอะค่ะ ให้มันอยู่ในตม เอาไปฝังไว้ในตมไม่ให้ไม่ให้ปลามันมันออกไปนะคะเนี่ย เป็นวิถี วิถีปัญญาชาวบ้านนะคะเนี่ย คอยดูนะคะเวลาเขาเอาขึ้นน่ะจะได้ปลากี่ตัวนะคะ หนุ่มน้อยทอดแห หว่านแหนะคะนี่หว่านแหแล้วก็งมแหนะคะ วิถีทางอีสานไม่รู้ทางภาคกลางหรือภาคอื่นๆเขางมแหแบบนี้หรือเปล่าคะพี่น้อง น้ำเย็นมากเลยนะคะ หว่านลงไปแล้วก็ จิก ลูกแหไว้ในที่โคนนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาออกได้แล้วนั่นพ่อใหญ่ได้แล้วปลาดุก รวมกันทั้งปลา ช่อนและปลาดุกนะคะพี่น้องนี่
โอ้ยได้ก็พออีกสักสี่ห้าตัวพอดีต้มนะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังย่างปลาหมอนานะคะกำลังย่างปลาเข็งหน้าด้วยค่ะพี่น้อง
คนอย่างปลามาไกล
บรรยากาศบ้านๆอยู่ที่นานี่ มันมากเลยนะคะพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันผู้ใดอยาก
ปลาหมอหน้ามันมัน
ตึก ปลาหมอนามันมากเลยนะคะ คนย่างก็เดินทางมาจากไกลๆนะคะ
คนอย่างกับมาแต่ไกล
มันมากเลยค่ะมันมากเลยนะคะปลาหมอนี่ แซ่บอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนี่ กินกระเจวฝ่าพา ตำพริกสดใส่กระเทียมนะคะนี่ ย่างปลาหมอนานะคะนี่ตัวกำลังพอกินเลยนะคะนี่
ถ้าใหญ่กว่านี้มันนวลบ่แซ่บกำลังซ้ำนี่แหละ
เออ กำลังอร่อยเลยนะคะตัวตัวพอดีพอดี งามมากเลยปลาหมอนี่